นี่ไงผมเจอแร่ทอนละ ขุดไปแล้วครับผม เอาไว้ทำไฟนะครับ
An alien device he might did. He stuck himself upon his wrist with secrets that it hid. He's got superpowers.
โอเคครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ วันนี้ก็มาต่อกันกับ อี พี ที่สองแล้วนะครับ วันนี้ครับก็เป็น อี พี อี พี นี้ครับเราจะมาสร้างบ้านกันนะครับผม โอ้มี อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ซอมบี้ใส่เกราะ มัน ซอมบี้ป่ะวะ อื้อหือ ซอมบี้ใส่เกราะครับ แหมได้ชุดเกราะมาด้วย โอเค ถือว่า ถือว่าแจ่มอยู่ครับ ถือว่าแจ่มแมวเลย โอ้ ฝนตก โอเคครับ เราก็ได้ตัดไม้มาเป็นที่เรียบร้อยครับ ผมก็ได้ตัดไม้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านกันนะผม ผมว่าผมจะสร้างบ้านแถวๆนี้แหละ เดี๋ยวผมหาก่อน เอาตรงนี้ไหมท่านผู้ชม หรือว่าจะสร้างตรงนี้ดี แต่ถ้าเกิดสร้างตรงนี้มันจะเป็น มันจะแคบไปครับ ผมว่าเอาตรงนี้ดีกว่า เนี่ย ตรงนี้แหละ จัดไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไป ใหญ่ไปว่าท่านผู้ชม ผมว่ามันใหญ่ไปหรือเปล่าวะ ไม่ ไม่ใหญ่มั้ง เอาสักนิดละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบคูณสิบนะครับผม หนึ่ง เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่ง สองละ สาม สี่ ห้า หก เฮ้ย หก เจ็ด แปด เก้า สิบ บ้านผมจะเป็นสิบคูณสิบนะครับ ปึ๊บ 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 ประตูบานเดียวมันคือป่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประตูบานเดียวเหรอ มันน่าจะเป็นสองบานมันถึงจะสวย อืม ไม่เป็นไรเอาบานเดียวก็ได้ อันนี้ ปึ๊บ เอาไปวางประตูนะครับ ความสูงเอาเป็นสักห้าพอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่เดียว เออ สี่ก็โอเค เอาสี่ดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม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  ทำไปเรื่อยๆครับผม ก็คลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่สองนะครับท่านผู้ชม สำหรับ Minecraft เอาชีวิตรอด นะครับผม ก็มาชมกันเลยครับ ก็จะทำคิดว่าทำสัก ถ้าเกิดคนดูเยอะก็ จะทำไปเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดคนดูน้อยก็ คนดูน้อยก็ทำสัก ประมาณ ยี่สิบ อี พี ก็ ก็จะเลิกทำนะครับ เพราะว่าคนมันไม่ค่อยเล่นแล้ว Minecraft เนี่ย เขาไปเล่นพวกเกมออนไลน์หมดแล้ว พวก อาร์ โอ วี Free Fire อะไรพวกเนี้ย พับ จี Mobile อะไรพวกเนี้ย แต่เดี๋ยวผมจะทำเกม Free Fire อยู่ ต้องรอชมนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ววะ ทำไมมันมืดจังเลย ฝนตกครับผม เหมือนกับชีวิตจริงเลย โอ้โห ไม้หมด เดี๋ยวไปตัดเพิ่มนะครับ เอาข้างบ้านนี่แหละ ภาพนี้ ภาคนี้ผมว่าภาพมันสวยนะ แล้วก็มันสมจริง รู้สึกว่าสมจริงกว่าภาคก่อนๆ คือเวลาฝนตกก็จะมีฟ้าผ่าด้วย ก็ ก็ถือว่า สมจริงอยู่นะ แล้วก็ monster เนี่ยก็แบบ แบบว่ามันก็ เหมือนจะ จะเหมือนในคอมแล้วอะ จะเหมือน Minecraft ในคอม ขึ้นไปทุกทีแล้วนะครับ ใบไม้เราก็จะไม่ใช้ขวานนะ มันเปลืองไม้ อาวุธที่มัน มันมีวันพังเลยนะ ถ้าเราเกิดเราใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะพัง ให้เราสังเกตดูขีดเขียวๆมันนะครับ ถ้าเกิดขีดเขียวๆกลายเป็นสีแดง แล้วก็หมดไปนั่นคือว่ามันพังนะครับ มันจะใช้ได้ไม่ตลอด อืม เถาวัลย์ มันสามารถใช้แทนบันไดได้นะครับ แต่ว่าผมไม่มีแร่เหล็ก ถ้าเกิดผมมีแร่เหล็ก ผมก็จะทำ เป็นกรรไกรแล้วก็มาตัดนะครับ แต่แร่เหล็กยังหาไม่ได้เลย เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยไปหาแร่นะครับผม คลิปนี้เรามาสร้างบ้านกันก่อน โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ได้ไม้มาเท่าไหร่แล้ววะ สามสิบเจ็ด โอ้มีนี่อีก ผมลืมไปว่ามีไม้อัดอยู่ ไม่เป็นไรครับ เราไปสร้างไม้ สร้างบ้านกันต่อนะครับ ผมมีไม้เหลืออยู่หกสิบสี่นะครับ โอ้ ไปครับจัดไป ต่อกันเลย ปึ๊บ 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 เอาเท่านี้ก่อน โอ้ย อันนี้ก็เชื่อมต่อกันไป ปั๊บ นี่ นี่ ปิดหลังคาครับผม ผมยังไม่มีทอร์ชเลย ทอร์ชคือไฟนะครับ ทอร์ชคือไฟที่มันเป็นแบบ ให้แสงสว่างนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยไปหานะครับ เพราะว่าผมเจอแร่ แร่ทอร์ชอยู่ เป็นแร่สีดำๆ ตอนนี้เราก็มาทำการมุงหลังคาอยู่นะครับ แหม่เริ่มมืดแล้ว อื้อหือ ปึ๊บ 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 พอแล้วท่านผู้ชม เหลือสิบสี่อันหนึ่ง แม่ซอมบี้อยู่หน้าบ้านแล้ว ซอมบี้มารอต้อนรับเราท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เข้ามาแล้ว อืม ไอสัตว์ เข้ามาทำไม เข้ามาทำไม อืม อุดไว้ เดี๋ยวมันเข้ามา พอป่ะ น่าจะพออยู่ เออ พออยู่ พอดีเลย นี่ครับผมคือบ้านของเรา ยังไม่เสร็จนะครับผม ก็เอาเท่านี้ไปก่อน เพราะข้างนอกมันค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมีเตียงนอนอยู่ ผมว่าผมนอนดีกว่า ตื่นเช้ามาก็จะได้ ฝนคงจะหยุดตกพอดีละ ไปนอน เสียงอาจจะเบานะครับ ผมต้องขออภัยด้วย เพราะว่าผมไม่มีไมค์ ผมใช้ไมค์หูฟัง เช้าแล้วนะครับ อืม เรียบร้อย ไม่ ไม่เกียมนะพวกมึง แม่กล่องคราฟทำไมมันเยอะเองวะ อืม เยอะเกินครับ เอาทิ้งดีกว่า เอาทิ้งลงน้ำครับผม เยอะเกินไป ใช้ไม่หมด อันนี้ก็ไม่เอา เยอะเกินไป ปึ๊บ นี่ไงผมเจอแร่ ทอนละ ขุดไปแล้วครับผม เอาไว้ทำไฟนะครับ นี่ โอ้เยอะอยู่นะครับ ก็มันเป็นของสำคัญนะครับผม เราก็จะเอาให้หมดเลย สำหรับใครที่อยากเล่น Minecraft ภาคนี้นะครับ แนะนำให้โหลดใน Play Store นะครับผม เราจะได้เล่นของแท้ ปื๊ด กดไปครับผม ข้างนอกมีวัวอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เราจะไม่ฆ่ามัน เราจะเก็บไปดูเล่นนะครับ เก็บไปเอานมดีกว่า เอานมมาทำเค้ก ลาซาด้า สิบนาทีแล้วครับท่านผู้ชม ปึ๊บขุดไป โอเคครับ หมดเรียบร้อย เดี๋ยวไปชมบ้านด้านนอกกัน เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเยอะจังวะ นี่บ้านเรา <laughs> เป็นก้อนสี่เหลี่ยมเลย ผมทำประตูก่อน ปึ๊บ คราฟมาให้หมด คราฟมาให้หมดเลยท่านผู้ชม ปึ๊บ แล้วก็ทำประตูยังไงวะ นี่ประตู เรามาตีประตูครับ นี่โอเค สวยงาม ตามท้องเรื่อง เดี๋ยวไปจะคราฟทอสกันครับ คราฟไฟ นี่ แล้วก็เออเราต้องเผาแร่ก่อนนี่หว่า หรือเปล่าวะ เออไม่ต้องเผา มันได้เลย ปึ๊บแล้วก็ติดไฟนะครับ นี่สว่าง สว่างขึ้นมาทันทีเลย นี่ อันนี้ก็ติดตรงนี้ นี่ ตรงกลางได้ไหมเออไว้ใส่กระจก เดี๋ยวผมจะทำกระจกอยู่ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ ตอนนี้เท่านี้ไปก่อน โอเค ทำหีบก่อน หีบมันทำไงวะท่านผู้ชม หีบป่ะเออนี่ ก็จำวิธีคราฟไม่ค่อยได้ครับไม่ได้เล่นนาน แต่ก็พอจำได้อยู่ นะเรามาเก็บของกัน นี่พวกทองพวกอะไรก็เก็บไปหมดไม่ได้ใช้ตอนนี้ ชุดเกราะทำไมมัน อ๋อมันโดนระเบิดนี่หว่า เพราะผมเพิ่งตายไปนะครับ เมื่อ เมื่อเมื่อเมื่อกี้อ่ะผมก่อนที่ผมจะอัดคลิปผมแอบเล่นมานะครับ แล้วก็ตายไป ว่าดินไม่เอา ดินเอาทิ้งดีกว่า เอาไว้ตรงนี้ปึ๊บ แอปเปิลมา ถ้าเกิดพูดติดขัดๆก็ขออภัยครับผม ก็ไม่ได้ค่อยทำคลิปนาน ทิ้งไปครับ เนื้อซอมบี้มัน ไม่อร่อย โอเคครับ ตอนนี้บ้านเราก็ได้ประมาณเท่านี้แล้ว เดี๋ยวมาถ่ายรูปก่อน อืม นี่ อืมประมาณนี้ มุมไหนดีท่านผู้ชม มุมนี้ไหม นี่มุมนี้ดีกว่า มุมซ้ายมือ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน เอาอย่างนี้ละ ไป สาม สอง หนึ่ง แชร์เรียบร้อย ก็โอเคครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ได้ทำการสร้างบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ บ้านของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่แบบอบอุ่นนะครับ อยู่แบบอบอุ่นเลยแหละ ก็หลังไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ก็อยู่ พอประมาณนะครับ ตามงบ สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปหน้าเราจะมาทำการทำอะไรก็ รอติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ